เที่ยวกาญจนบุรี คาเฟ่ร่มรื่น และน้ำตกธรรมชาติในวันเดียว เริ่มต้นวันแบบสบายๆ ที่ Mulberry Mellow คาเฟ่บรรยากาศร่มรื่นในตัวเมืองกาญ ตัวร้านอยู่ท่ามกลางสวนต้นไม้เขียวๆ มองไปรอบๆ จะเห็นวิวภูเขาอยู่ไม่ไกล เพิ่มความรู้สึกสงบและเป็นธรรมชาติ ร้านแบ่งเป็น 2 โซน โซนเคาน์เตอร์สำหรับสั่งอาหาร เครื่องดื่ม ไอศครีม และเบเกอรี่ โซนนั่งพักผ่อน มีโต๊ะเก้าอี้แบบธรรมดาใกล้ตัวร้าน และโซนสวนด้านในที่จัดเป็นมุมปิกนิก มีเก้าอี้ผ้าใบ โต๊ะพับ พร้อม prop ถ่ายรูปเล็กๆ น้อยๆ ใครชอบนั่งกลางแจ้งจะต้องชอบแน่นอน ช่วงบ่ายต่อด้วยธรรมชาติที่น้ำตกเอราวัณ จากตัวเมืองขับรถออกไปประมาณชั่วโมงนิดๆ ก็ถึงน้ำตกเอราวัณในเขตอุทยานแห่งชาติ ตัวน้ำตกมีทั้งหมด 7 ชั้น แต่ละชั้นจะมีเสน่ห์เฉพาะตัว ชั้นล่างๆ เดินง่าย น้ำใส เล่นน้ำได้ เห็นปลาว่ายอยู่ใกล้ๆ ยิ่งเดินขึ้นสูงบรรยากาศยิ่งเงียบสงบ คนก็น้อยลง เหมาะกับคนที่อยากพักใจและหลีกหนีความวุ่นวาย น้ำเย็นสดชื่นมาก โดยเฉพาะถ้าไปช่วงหน้าร้อน ได้แช่น้ำคือฟินสุดๆ
น้ำเล่าน้ำอะไร